สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับแอป Rich Thinker นะครับอ่ะก็เป็นแอปทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะ แต่ว่ามียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งล้านครั้งนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ยังไม่ได้เปิดที่เป็นอย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะโอเค ก็เข้ามาดูนะครับว่าแอปเป็นยังไงบ้างนะ
เมืองหลวงของประเทศไทยคือเมืองไหน
ก็จะมีเสียงประมาณนี้
เมืองหลวงของประเทศไทยคือเมืองไหน
มันให้ตอบคำถามนะ ลองตอบนะ โอ้ตอบปุ๊บได้ สามพัน รวยเวอร์ เอ้ยได้สามร้อย อ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนนึง
ใช้อะไรเก็บอาหารได้ ใช้อะไรเก็บอาหารได้
อ่ะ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 
วันสงกรานต์ยังถูกเรียกว่าอะไร วันสงกรานต์ยัง ทุเรียนเติบโตบนต้นไม้ใช่หรือไม่ เกาะภูเก็ตได้ชื่อว่าอะไร
ก็คิด
เกาะภูเก็ตได้ชื่อว่าอะไร เกาะภู
ไข่มุก
ฉันไม่สามารถทำตามกิจวัตรตอนเช้าก่อนใช้ Habit Now.
อืม ก็จะมีโฆษณาประมาณนี้ แต่ว่าบางแอปเนี่ยมันก็ได้จริงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้นะ ก็ต้องรีวิวก่อนนะครับ แต่ว่าตัวไหนที่ในส่วนของการถอนเวอร์เนี่ยไม่ได้แน่นอนนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการถอนก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ
สกุลเงินหลักของประเทศไทยคืออะไร
ข้างล่างนะครับการถอนเงิน
สกุลเงินหลักของประเทศไทย
มาดูการถอนเงินนะครับ
คืออะไร สกุล
การถอนเงินขั้นต่ำโอ้โห หนึ่งพัน บาท อ่ะ เล่นมาได้แป๊บเดียวเนี่ย ได้ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ คือแอปพวกนี้เนี่ย เวลาครบปุ๊บมันจะมีเงื่อนไขมาเรื่อยๆนะครับ คือมันจะเป็น เช่นดูโฆษณา สามสิบ สามสิบ ครั้งนะครับ ลิ้นพันกันละ แล้วก็ดูไป เจ็ดสิบ ครั้ง พวกนี้จะดูไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน ก็ประมาณนี้ครับ มันไม่มีอะไรนะ โอ้โห ถอน คือถ้าเป็นถอนพวก สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ย เนี่ย มีโอกาสลุ้นนะครับ แต่ว่าเป็น หนึ่งพัน เนี่ย อ่ะ ตอบคำถามแรกได้ สามร้อยเลยนะครับแล้วก็ประมาณนี้
เงินหลักของประเทศไทยคืออะไร
อันนี้เนี่ยผมตอบไปห้าคำถามนะ
สกุลเงินหลักของประเทศไทยคืออะไร
ตอบถูกไปห้าคำถาม
สกุลเงินหลักของประเทศไทยคืออะไร
คำถามมันคำถามง่ายๆนะ เนี่ยก็ประมาณนี้
ประเทศใดเป็นประเทศที่ผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในโลก
เนี่ย
ประเทศใดเป็นประเทศที่ผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในโลก
ตอบนี่มันก็ตอบประเทศไทยอยู่แล้ว อ่ะ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่ะ โอเค การันตีแน่นอนครับ ไม่จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ